สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับ เราเป็นฟาร์มพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดสวยงามอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับที่ Subscribe เข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมเรามานำเสนอแบ่งปันสายพันธุ์ปลากัดสวยงามที่ทางฟาร์มพัฒนาขึ้นครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปัน อี พี ที่ หกสิบ ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ metallic copper ครับคุณผู้ชม เป็นปลาตระกูลเกล็ดกลุ่มเกล็ดเคลือบเงานะครับ สีสันสวยงาม สีสัน full box เลยครับตัวนี้ ไซส์น้อง หนึ่งจุดสี่ แล้วครับ number หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้น number หนึ่งแบ่งปันนะครับที่ สามศูนย์ศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ ท่านใดชอบก็สามารถติดต่อจับจองได้ทางช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกครับ มาดูต่อที่ number สองบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นน้องลายตุ๊กแกลายไฟนะครับ multicolor อวตารครับคุณผู้ชมครับ เม็ดพายดำลายตุ๊กแกเดินทั้งโตเลยครับตัวนี้ number สองน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ สายพันธุ์มาจาก multicolor metallic breed กับอวตารนะครับคุณผู้ชม number สองครับ พร้อม breed พร้อมทำท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับ number สองที่ สามห้าศูนย์ ครับ มาดูต่อที่ number สามบ้าง ตัวนี้มุกสวยมากตะเกียบสวยมากครับผู้ชมครับ เป็น multicolor metallic bead กับ copper คุณผู้ชมครับ มุกละเอียดเดินได้ดีเหลือเกินครับ ตัวนี้บนเนื้อสีแดงครับคุณผู้ชม เป็น red base นะครับตัวนี้ครับ โหท่านใดชอบสายเนื้อแดงฉ่ำๆแบบนี้ แล้วก็มุกเดินสวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้แนะนำเลยครับ แล้วก็แบ่งให้ในพาราเบาๆ number สามครับคุณผู้ชมครับ สามศูนย์ศูนย์เองครับตัวนี้ Multicolor Galaxy number สี่ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบมุก pattern สไตล์สวยๆแบบนี้มอมแมมมอมแมมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ number สี่ครับ แล้วก็มีหน้ากากสีขาวหล่อๆแบบนี้มาให้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ แบ่งที่ สองศูนย์ศูนย์ ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ พร้อม breed พร้อมทำครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number ห้าบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor galaxy ครับ มี bloodline ของอวตารแจม breed อยู่ด้วยนะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลายๆ จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ เป็นมุกมี pied ดำเป็น red base นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เดินสลับด้วย pied ดำ pattern นะครับคุณผู้ชม แบ่งที่ หนึ่งห้าศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ number ห้านะครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ก็ สามารถจับจองได้ช่องทางคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีค่าเดินทางเหมาเหมาแปดสิบครับ มาดูต่อที่ number หกบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor metallic bead กับ copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ไปปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับตัวนี้ น้องพร้อม breed พร้อมทำเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์ metallic copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้สามารถ จับจองได้ครับ number หกครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ มาดูต่อที่ number เจ็ดบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor อวตารคุณผู้ชมเป็นน้องลายตุ๊กแก่ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number เจ็ดครับ สายพันธุ์เป็น multicolor อวตารนะครับคุณผู้ชมครับ bead กับ metallic ครับมอมแมมลายตุ๊กแก่ทั้งโต๊ะเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ โอ้ pattern น้องสวยมากครับคุณผู้ชม สีสันนี่เม็ดมุกนี่เดินมา full block เลยครับ number เจ็ดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ แบ่งให้ที่สามห้าศูนย์ครับ number เจ็ดครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาดู number แปดกันบ้างครับครับตัวนี้เป็น metallic ครับ bead กับอวตารนะคุณผู้ชมครับน้องจะตัด pattern เป็น pied ดำแบบนี้เลยครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ท่านใดชอบสไตล์มอมแมม pied ดำแล้วก็ผสมผสานกับกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ สามารถจับจองได้ครับทางช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกครับตัวนี้ number แปดแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับคุณผู้ชม ต่อมา number เก้าครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น metallic bead กับ copper น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ copper metallic ตัวนี้คุณผู้ชมครับโครงสร้างสวยๆหางใหญ่อลังการงานสร้างเลยคุณผู้ชมครับ เหมาะกับการทำสายเหมาะกับการทำพ่อปลาครับท่านใดมองหาพ่อปลาดีๆแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ metallic copper ครับคุณผู้ชม number เก้าแบ่งเบาๆที่หนึ่งห้าศูนย์ครับ ต่อมาดู number สิบบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Yellow Base ครับ Multicolor Metallic Bead กับ Copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้ น้องเป็น Yellow Base นะครับไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นแล้วครับคุณผู้ชมน้องพร้อม breed ครับ ตัวนี้พัฒนามาโครงสร้างดีหางดีตะเกียบคมกริบเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number สิบครับ แบ่งที่สามใบแดงครับคุณผู้ชมตัวนี้เกรดพ่อพันธุ์นะครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโครงสร้างสวยๆสีสวยๆครับ number สิบครับ มาดูต่อที่ number สิบเอ็ดบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic bead กับ copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชม <coughs> ท่านใดชอบสาย multicolor metallic ครับเกล็ดเคลือบเงาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแบ่งเบาๆครับที่หนึ่งใบแดงครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ copper metallic ครับ มาดูต่อที่ number สิบสอง บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น black multicolor ครับคุณผู้ชมครับ bead กับ copper ครับ pattern เป็นสไตล์แบบ fire นะครับคุณผู้ชมหางกระโดงชายน้ำเป็น pattern ลายไฟนะครับ แล้วก็ตัวเป็น pied ดำนะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ number สิบสอง ครับแบ่งที่หนึ่งใบแดงครับหนึ่งร้อยครับคุณผู้ชม ดูต่อมาครับ number สิบสาม ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ fire ครับ multicolor fire ครับคุณผู้ชมครับ เป็น pattern สไตล์ลายไฟนะครับคุณผู้ชม น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับตัวนี้หางอลังการงานสร้างเลยครับคุณผู้ชมครับ pattern สวยๆหล่อๆครับสไตล์ koi ลายไฟครับตัวนี้ number สิบสาม ครับ แบ่งที่ สองศูนย์ศูนย์ ครับคุณผู้ชม ท่านใดมองหา pattern ลายไฟครับ หางใหญ่ๆครับ สวยมากนะตัวนี้คุณผู้ชมครับ อนาคตผมเชื่อว่าน้องสีน่าจะเข้าเต็มนะครับ body นะ number สิบสาม ครับ ดูต่อมา number สิบสี่ บ้างครับผู้ชมครับ ตัวนี้ multicolor galaxy ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์มุกเป็นแผ่นๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม สามารถจับจองได้ครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ทาง คอมเมนต์แรกนะครับคุณผู้ชมครับมีค่าเดินทางเหมาเหมาแปดสิบครับคุณผู้ชมครับ จองกี่ตัว F กี่ตัวค่าเดินทางก็แปดสิบครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Multicolor Galaxy ครับ แบ่งที่หนึ่งห้าศูนย์ครับ number สิบสี่ครับคุณผู้ชมครับ มาดูตัวต่อมาครับผู้ชมครับตัวนี้ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับผู้ชมครับ เป็น pattern สไตล์ Yellow Base ครับแล้วก็มีมุกเดินทั้งโตเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ number สิบห้าครับผู้ชมครับ แบ่งที่หนึ่งห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบสไตล์เหลืองๆมุกๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ pattern ใส่หน้ากากมาด้วยครับโอ้ เท่มากตัวนี้เท่มากครับผู้ชม สวยจริงๆครับตัวนี้ number สิบห้าครับ มาดูต่อมา number สิบหกครับผู้ชมครับเป็นสไตล์ koi หางดาวครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น koi copper นะครับสไตล์ pattern หางดาวครับ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับหาง C shape เลยนะครับตัวนี้ อีกหนึ่งสไตล์ครับเป็นการผสมผสานระหว่าง multicolor กับ copper ครับ แล้วก็มีเสน่ห์ pattern pied ดำครับไปลุ้นมุกทองเอาครับว่าจะขึ้นที่ body ไหมครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number สิบหกครับแบ่งที่สองศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number สิบเจ็ดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น metallic bead กับ copper ครับ แล้วก็ในส่วนของชายน้ำหางกระโดงก็ออกเป็นสไตล์ pattern ลายไฟครับ เสน่ห์ของน้องตัวนี้คือ body เป็น dragon เลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ สีสันจะขึ้นที่ชายน้ำหางกระโดงเป็นหลักครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ครับ หรือว่า breeder เรียกว่าสไตล์ butterfly นะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับ ใครชอบไซส์แบบนี้ครับเส้นจุดสี่ครับคุณผู้ชมครับ number สิบเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ครับ ต่อมาเป็น number สิบแปดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ผู้ชมครับ น้องเป็น Yellow Base นะครับไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number สิบแปดครับน้องเพศผู้ครับ แบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ใครชอบไซส์ base เหลืองนะครับคุณผู้ชมครับ Yellow Galaxy ครับตัวนี้หล่อครับ ดูต่อมาครับที่ number สิบเก้า บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น pattern ระหว่างเหลืองแดงนะครับแล้วก็มีเม็ดมุกทองนะครับ เริ่มเดินบน body ครับคุณผู้ชมครับ number สิบเก้า ครับแบ่งที่หนึ่งห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสายนี้ก็สามารถจับจองได้ครับ ต่อมาเป็น number ยี่สิบ ครับตัวนี้เป็น multicolor metallic beige กับ copper ครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ไปปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ แล้วครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number ยี่สิบ ครับน้องเพศผู้ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงานะครับหางก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเหลือบๆทองเข้ามาในส่วนของที่เป็น phoenix นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายน้ำหางกระโดงนะครับคุณผู้ชม number ยี่สิบ แบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับเบาๆครับ ดูต่อที่ number ยี่สิบเอ็ด บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Black Multicolor ครับคุณผู้ชม เป็นการผสมผสานระหว่าง pied ดำครับกับ base yellow ครับคุณผู้ชมครับน้องตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสาม จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ base เป็น yellow ทั้งโตนะครับแล้วก็วาง pattern วางลวดลาย pattern ด้วย pied ดำครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเอ็ด ครับหนึ่งห้าศูนย์ครับ ตัวนี้อัตราการลอกดีนะคุณผู้ชมชุดนี้ ลอกดีแล้วก็ผมชอบชุดนี้คือตะเกียบหล่อตะเกียบคมดีครับ ดูต่อที่ number ยี่สิบสองคุณผู้ชมครับตรงนี้เป็น multicolor metallic beige กับลายไฟ copper คุณผู้ชมครับ เป็นสไตล์ pattern ลายไฟทั้งโตเลยครับหางโครงสร้างอลังการงานสร้างเลยตัวนี้ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมครับสามห้าศูนย์ครับ โอ้ตัวนี้โครงสร้างใหญ่อลังการดีจริงๆครับ ใครมองหาพ่อปลาดีๆหางใหญ่ๆครับแนะนำตัวนี้เลยครับผู้ชมครับโครงสร้างอลังการงานสร้างไปเลยครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลายไฟทั้งโตเลยครับผู้ชมครับตัวนี้ครับโอ้สวยจริงๆครับ ดูต่อที่ number ยี่สิบสาม บ้างครับผู้ชมครับตัวนี้เป็น Multicolor Fire ครับ pattern สวยมากโครงสร้างใหญ่มากผู้ชมครับตัวนี้ หางอลังการงานสร้างเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ใครมองหาพ่อพันธุ์สวยๆหล่อๆสไตล์ pattern ลายไฟครับ แนะนำตัวนี้เลยครับผู้ชมครับตัวเดียวจบเลยครับดูเครื่องน้องดูหางน้องครับผู้ชมโอ้ย number ยี่สิบสามครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับผู้ชมครับตัวนี้ครับ มาครับผู้ชมครับ number ยี่สิบสี่ครับ Multicolor Metallic Fire ครับตัวนี้คุณผู้ชมดูตะเกียบน้องคมกริบเลยครับตัวนี้หูหางโครงสร้างสวยมากครับ อีกหนึ่งตัวที่เชียร์ครับผู้ชมครับดูโครงสร้างปลาแบบนี้ครับ สวยจริงๆตัวนี้ผู้ชมครับสไตล์ลายไฟครับแล้วก็เป็น metallic เม็ดข้าวโพดครับ เม็ดน้องเริ่มเดินนะตัวนี้ปลายังเด็กอยู่นะไซส์ หนึ่งจุดสามนะคุณผู้ชม แล้วดูครับโครงสร้างน้องมาเต็มเลยครับ number ยี่สิบสี่แบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ตัวนี้เชียร์ครับใครมองหาพ่อพันธุ์ดีๆโครงสร้างสวยๆคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number ยี่สิบห้า บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Multicolor Metallic Fire ครับ เป็น Metallic Pattern Style ลายไฟครับคุณผู้ชม โอ้ตัวนี้สวย หางชายน้ำกระโดงนี่เป็น pattern เดียวกันเลยครับ number ยี่สิบห้าคุณผู้ชมครับ แบ่งเบาๆที่ สองศูนย์ศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็สามารถจับจองได้ทางช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ แล้วก็ค่าเดินทางเหมาเหมาครับ แปดสิบ คุณผู้ชมครับ จะ F กี่ตัวจะจองกี่ตัวก็ค่าเดินทางมาเหมา แปดสิบ ครับ ดูต่อที่ number ยี่สิบหก บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น Multicolor Metallic Bead กับ Copper ครับ <coughs> ตัวนี้ก็ออกจะเป็นสไตล์ Copper ลายไฟเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมชอบนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ มุกน้องของเขาเดินเหมือนลายตุ๊กแกดีจริงๆนะครับ แล้วก็มีบัตรลายลายตุ๊กแกด้วยในฝั่งของทางแม่นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ pattern ตัวนี้สวยนะคุณผู้ชม มีเสน่ห์ดีครับ ใครชอบสไตล์ metallic cop มอมแมมมอมแมมลายตุ๊กแกครับตัวนี้ ตอบโจทย์หรือเข้ากับอวตารผมว่าดีนะ น่าทำนะครับคุณผู้ชมเม็ดมุกเขาเดินเหมือนลายตุ๊กแกดีครับ number ยี่สิบหก แบ่งที่ สองศูนย์ศูนย์ ครับหนึ่งไอเดียครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมีอวตารอยู่น่าทำนะ ตัวนี้เติมอวตารเข้าไปน่าจะดีครับ double ในส่วนของสายฝั่งแม่ไปที่นึงครับ มาดูต่อที่ number ยี่สิบเจ็ด บ้างครับผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น metallic ครับ Multicolor Metallic Bead กับ Copper ครับ <coughs> ผมชอบการแบ่งโทนสีของตัวนี้จังเลยผู้ชมครับ ดูหางกระโดงชายน้ำของน้องนะครับ ก็ออกจะเป็น pattern ในส่วนของเหลืองแดงนะ balance หมดเลยนะครับ แล้วก็ body เป็นสไตล์ yellow base ซับเข้ามาในเม็ดข้าวโพดด้วยครับ number ยี่สิบเจ็ด แบ่งที่ สองสองศูนย์ ครับ สองศูนย์ศูนย์นะผู้ชมครับ ขออภัยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ครับ เสน่ห์ของปลากัดสวยงามไทยของเราครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Multicolor Metallic Copper ครับ มาดูต่อที่ number ยี่สิบแปด บ้างครับผู้ชมครับเป็นน้อง Copper มอมแมมครับตัวนี้เป็นในส่วนของ Metallic Copper Bead กับอวตารครับไปลุ้นเม็ด dot ลายตุ๊กแกเอาครับตัวนี้ number ยี่สิบแปด แบ่งที่ หนึ่ง ใบแดงครับ มาดูตัวต่อมาครับผู้ชมครับตัวนี้เป็น number ยี่สิบเก้า ครับ Multicolor Metallic ครับ bead กับ Multicolor Yellow Base ครับผู้ชมดูการแบ่ง pattern สีของน้องออกมา ในส่วนของที่เป็นเหลืองแดงการวาง pattern ผสมผสานได้สวยงามดีเหลือเกินครับตัวนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมทำครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ โครงสร้างดีนะ ตัวนี้น้องหาง C shape หางใหญ่มากเลยครับผู้ชม แล้วก็สิ่งที่สำคัญสี full block ดีเหลือเกินครับเจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ <coughs> number ยี่สิบเก้า แบ่งที่ สองศูนย์ศูนย์ ครับดูสีสันของน้องครับ ดูต่อมาครับผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ number สามสิบ เป็น Multicolor Fire ครับผู้ชม ก็เป็น pattern สไตล์ลายไฟนะครับ base เป็น yellow ครับ ตัวนี้น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลายจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ น้องพร้อม breed พร้อมเป็นพ่อพันธุ์พร้อมพัฒนาสายพันธุ์ครับผู้ชมครับตัวนี้โครงสร้างน้องหางใหญ่มากนะอลังการงานสร้างเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number สามสิบ แบ่งที่ หนึ่งห้าศูนย์ ครับคุณผู้ชม ลองดูครับท่านใดชอบสไตล์แบบไหน number ไหนลองดูครับผู้ชมครับ <coughs> แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับผู้ชม ค่าเดินทางมาเหมา แปดสิบ ครับ งั้น อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผู้ชมครับ เอามาให้หายคิดถึง เอามาแบ่งปัน เอามาอัปเดตให้ผู้ชมเท่านี้ครับผู้ชมครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ